อืม อืมอ่านั่นปลานิ่นไงมาแล้วครับพี่น้อง ผมต้องได้ปลานิ่นไง นั่น เต็มปากพี่น้อง ฝ่ามือเลย คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ อยากนำเสนอครับ อ่าหลิวราคาหลักร้อยครับผมสั่งมาสองคัน บ่เกินห้าร้อยบาทครับ เนาะ นี่ครับ สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียง มื้อนี้ครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ วันนี้นะครับขอใช้เป็นภาษากลางเด้อมื้อนี้ วันนี้จะมาผมจะมารีวิวคันชิงหลิวนะครับคันชิงหลิว ราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อย สองคันนี้ไม่ถึงห้าร้อยบาทครับไม่ถึงห้าร้อยบาท ระยะ สามจุดหก กับ สองจุดเจ็ด ครับ มึงนะพี่น้องมื้อนี้สิมาล่องสานี่ครับสาสาที่บ่เคยตกป่าจักเทื่อ สาธรรมชาติครับอ่าสิเป็นจังไดสิได้โตบ่ เบิ่งมาคันสิซื้อมานี่ มันสิใส่ได้บ่คันละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนี่ครับมันสิใส่ได้บ่ใช้งานได้ดีบ่โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันพี่น้องไปเบิ่งกัน ว่าเฮาสิได้ผลงานอีหยังเนี่ยเนาะ อ่ายี่ห้อมันผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะแต่ว่าราคา บ่เกินห้าร้อยครับสองคันนี่ร่วมกัน โอเคครับไปเบิ่งกัน เราสิใส่ขั้น สามจุดหก นะครับพี่น้อง สามจุดหก อ่านี่ครับ ใช้ขั้น สามจุดหก ด้ามงามครับพี่น้อง สวยครับ ถือว่าผ่านครับผ่าน ถือว่าผ่านครับในราคาร้อยกว่าบาท ในความสวยนะในรูปภาพนะครับ มาเบิ่งว่ารีวิวว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ในการใส่งานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมใส่ลองมึงครับพี่น้อง ระยะ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก
ส่วนมากผมก็เล่นแต่สปิวครับผมไม่ค่อยได้เล่นชิงหลิวเนาะ ส่วนมากก็เป็นสปิวมากกว่าเด้อพี่น้อง ขอใส่ภาษาอีสานเนี่ยผม วัฒนภาษากลางพี่น้อง ครับสิประมาณนี้เนาะ อ่า วันนี้เขาจะเล่นเป็นอ่า อ่า balance นะครับ balance balance แตะเด้อบนไม่ตายครับครับ ประมาณมา balance ครับ balance ครับ balance คุณครับ balance เบาครับ balance เบาใส่ทุนนี้เนาะตะกร้อนนิดเดียวครับพี่น้อง ทุนนี้ตะกร้อนนิดเดียวครับเดี๋ยวตั้งระดับน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวครับ อนุญาตตั้งระดับน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้จะ ตั้งไว้ว่าสูงมาได้ครับอย่างนั้นครับ โอเคครับ มันนี้บ่ใส่ไม้ค้ำครับจะใส่หญ้าเลยพี่น้อง ใส่หญ้าเลย เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตนะครับนี่เหยื่อนะครับเหยื่อครับ ขออนุญาตอ้อยก่อน อ้อยกันครับพี่น้อง อ้อยกันครับอ้อยได้หลายเลย สารหัว เอามาส่งมัน นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ พี่น้องอาจจะเดี๋ยวไปเห็นทุนนะครับพี่น้องเด้อมันอาจจะอยู่ไกลเนี่ย ขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้ให้เบิ้งองค์องค์ร่วมเด้อพี่น้ององค์ร่วมมา ว่า มันที่ใช้งานได้บ่ขั้นเดียวห้องนี่เนาะ ใช้งานดีหรือเปล่า มาเบิ้งองค์ร่วมมันบ่ได้เน้นว่า ไปจ้องทุนจ้องหยังเด้อพี่น้องเด้อว่าใช้งานดีบ่ อ่าผมใจเบิ้งเหยื่อครับ ครับ เหยื่อครับ นี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดให้มันนั่นเปียกกันนะครับเอามันหมาดพอครับนี่ครับโอเคครับ ลุยกัน หินหินเจ้าน้อยน้อง ต้องผมต้อง ปกหวยน้ำหินไหล หินไหลพี่น้องหินไหล ต้องเจาะปกหวยน้ำฝานี่เขาแล้วพี่น้องบ้านคนนะ เห็นกันเด้อผม ผมจะตั้งมันได้อยู่มันครับพี่น้อง โอ้เลิกเตียงพี่น้อง ถือว่าเลิกอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าเลิกอยู่ เดี๋ยวผมตั้งได้กันครับตั้งจะได้ตกเนาะ แต่ตอนนั้นจะ อ่า โอเคครับเอาได้แล้วมัน ผมบ่ได้เก่งนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่า อันตกซ้ำนี่ก็ไม่ให้ได้เบิ่งบ่บ่แม่นนะครับพี่น้องเอามามามาเบิ่งให้เบิ่งว่าวิธีการตกปลา มันทดสอบขั้นหลิวขั้นราคาถูกๆว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะเนาะว่านี่ออกมาในรูปแบบใดใส่การได้บ่ ก็เดี๋ยวไปอ่าตกปลากินที่บ้านได้บ่เห็นนะเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันนะครับผมเอามาเห็นให้เบิ่งคือว่าขั้นหลิวร้อยสองขั้นนี่พอถึงห้าร้อยนี่มันจะตกได้บ่เห็นนะครับเนาะ
มันคือบ่ล่ะ
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มใจเย็น
เจี ต้องใจเย็นบ่
ตกปลาต้องใจเย็นครับ
มันขึ้นสอบละสองพันคนเดียว
อืม เฮาการ แค้นเขาไว้แล้วบ่ขายว่าหั่น บัดนี้ก็จังว่านี่ก็สิได้ให้ไปขายแล้ว
คือวางสั่นเลย อ่ะ เอ้าของ หางกันเนาะ
บ่หักออก
เดี๋ยวใจเย็น ตามสเต็ปด้วยเนาะ ตะเพียนมาก่อนครับ เพียนตัวแรก
เปรียวคุมันเนี่ย มาขวานนั่งหมุน
เห็นเอาใส่ป่าเพิ่นน่ะ
ฮะ
คู่น่ะบ่
ใส่ปาก อืมเดี๋ยวเรา
เป้าหมายของเราคือปลานิลครับพี่น้องมันปลานิลปลานิล เป้าหมายของเราคือปลานิลครับพี่น้องมัน
คือหลายมือเนี่ยอันอาชีพรักมัน
เออเออเอา
ปนินมันตัวน้อยแต่ก็ปนินใหญ่
มันท่านจะมาเนาะ
เอามาใส่ไว้
ปลาหมานครับปลาหมานปลาหมานเขาอยู่บนปล่อย
นอนสนุก เช้าเดี๋ยวพับไปบีบ ไปบีบแล้ว
ตะเพียนสีงามเถอะวะตานี่ ตะเพียนสีทองดีเถอะวะ
น้ำมาที่แรกมันมันสิมาซ้อเนี่ยปลาซ้อดึมๆอยู่เนาะ
เออเออตัวนี้ตัวนี้
จะเพี้ยนบ่
ยัก
เพี้ยนละเห็นหลังอยู่ เอาบ่ได้หมุนบ่นี่
บ่แล้ว
บ่แม่นเลื่อนหมุน
มันอันนี้หลิวกันหลิวนี่
เออ
เอาพี่น้องเอ้ย
เอา
มาดูที่คัน
โอ้แต่เพี้ยนไงต้น
คันราคา ไม่ถึง คันหลักร้อยพี่น้องคันหลักร้อยบาง action พี่น้อง action ครับ
เอ้ย
ปลาจีนครับปลาจีนน้อย
กินได้บ่
เออ เดี๋ยวปล่อยเราเอาดอก บอสไปคางแก
ใส่เบิ่งมันสินั่นอยู่บ่สิใหญ่อยู่บ่
นี่ ปลาจีน
เตี้ย
บ่แซ่บหรอกซ้ำนี่
บ่แซ่บบ่
อู้ข้าว
อืม
เดี๋ยวตัวนี้เอาพี่น้อง
อืม
ไว้ครับ
ถ่ายรูปป้อนติเด็ดๆเรียนไปสิอีก
ตัวนี้ไปใส่ขึ้นเป็นตัวน้อยนะครับพี่น้อง
บ่มันออกหนีเบิดเลย โอ้ตาย ก็ไปบ่รอดเด้อล่ะหึไปไสเด้ โอ้
ร้อยมีไปกินใส่บ่ไปกินมาใส่นี่ ปลานิ่นครับพี่น้องปลานิ่น ปลานิ่นใส่ กำลังขี้ดื้อครับ อืม ใส่กำลังขี้ดื้อ กำลังเรียน นี่ครับ นี่ครับถือว่าโอเคนะครับพี่น้องเห็นปะ ถือว่าผ่านครับผ่าน ในราคาทำนี่เนาะ บ่ได้ถือว่าโหดบ่ได้ถือว่าอันนั้นครับพี่น้อง ถือว่าใส่ได้เลยล่ะครับ นี่เฮากับเทสกันอยู่ประมาณเกือบจะครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็เทสมาได้เกือบ จะครึ่งชั่วโมงแล้วมาที่ได้ตัว ปุ๊บ เออพี่น้องเห็นไหมครับ อ่า ครับพี่น้อง การปั้นเนี้ยก็บีบใส่ดวงเบี้ยนแหละครับบ่ได้มีขนมปังเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ผมบ่ได้ใส่ขนมปังนะครับเด้อ นี่ครับเป็นติ่งครับ อ่าสองติ่งเนาะ แล้วก็ ย้อน อ่า เขาก็ย้อนหมองเกาเขาดูครับ ครับ คือมันนี่เป้าหมายคือตามหาปลานิ่นไง ตาเดินแต่ปลานิ่นหน่อยพี่น้อง สี่ตัวห้าตัวแล้ว ตะเพียนพี่น้องตะเพียนครับ เป็นปลาครับ เป็นปลา คือตะเพียน ปลานิลครับปลานิล เริ่มใส่นี่ขึ้นนี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง นี่ขึ้นก็เอาจังน้อยครับ อืมอ่าน้ำปลานิ่นนี่มาแล้วครับพี่น้อง เห็นครับมาอยู่ ผมต้องได้ปลานิ่นนี่ นั่น เต็มปากพี่น้อง ฝ่ามือเลย เป็นไงพี่น้อง ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ฮะ ว้ายปลานิ่นบ่มันเจ็ดแปดตัวแล้วบ่ แล้วเทคนิค เทคนิคในการตกปลาเอิ้นน่ะ <laughs> คือเสียงไก่ตีละ อุ้ยอุ้ย ปลานิ่นอีกแล้ว ไปไปอ้าว เมียวนี่ก็ได้เนาะ แซ่บหลายบ่เง ครับสำหรับการรีวิวครับพี่น้องการรีวิวคันหลิวอ่าราคาหลักร้อยครับหลักร้อยเนาะ หลักร้อยของผมมื้อนี้ตระกูลกอพอเพียงเนาะ อ่าเป็นอีกคลิปหนึงครับที่อยากนำเสนอครับ อ่าหลิวราคาหลักร้อยครับผมสั่งมาสองคัน บ่เกินห้าร้อยบาทครับ เนาะ นี่ครับ อ่า อันนี้ระยะ สองจุดเจ็ด อันนี้ระยะ สามจุดหก ถือว่าผ่านครับผ่านครับใส่มื้อนี้ถือว่าผ่านครับเนาะ อ่าถือว่าผ่านเลยพี่น้องงัดปลา ถือว่าตัวงามเลยเลยครับเกือบโลนะงัดขึ้นสบายเลยบอมีอ่าบอถือว่าอ่อนครับบอถือว่าแข็งครับเวทกลางๆเนาะ อ่ามาเบิ่งตัวปลาพี่น้องอ่า นี่ครับเบิ่งตัวปลา อ่ามื้อนี้ก็ได้ยี่สก ยี่สกไส้นี่ครับไส้หกขีดเจ็ดขีดเนาะ สองตัวพี่น้องอ่าสองตัวแล้วก็ ปลานิล ปลานิลไซส์ เกือบครึ่งโลครับหนึ่งตัวแล้วก็ปลานิล ไส้น้อยครับหลาย ไส้นี้ครับ หลายครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งอีกทีนึง อ่าครับนี่ครับ อ่า ได้เกือบ ซีโร่ครับพี่น้องใส่ระยะเวลาสามสิบนาทีครับในการเทสเนาะเมื่อกี้นี้เนาะครับเนาะอ่าโอเคครับ อ่าสำหรับการรีวิวคันอยู่ห้องมื้อนี้กะ บ่มีอย่างไรครับอยากให้เบิ่งว่า การตกปลาบางทีเขาบ่จำเป็นต้องไปเน้นอหย่างของแพงของอหย่างมากมายแต่ว่าขอว่าให้เขาเริ่มเฮ็ด อ่าเริ่มฝึกให้มันเก่งก่อนเนาะเริ่มฝึกให้มันเป็นก่อนว่าตกวิธีใดแบบจังไหนเริ่มต้นแบบขั้นถึงสิแหละครับแล้วเราจังพัฒนาไปเรื่อยๆว่าเราอยากเล่นขั้นราคาอัพขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าเก่งนะพี่น้องเนาะอันนี้มามาสาธิตให้เบิ่งซื่อว่าขั้นหลิวหลักร้อยเราก็สามารถเอาไปตกปลากินบ้านตกปลาบ่เหมาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับมื้อนี้บ่มีหยังหลาย ฝากกดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องตระกูลกอพอเพียงในเด้อมื้อนี้มาเฮ็ดคลิปรีวิวคัน หลิวหลักร้อยพี่น้องอ่าโอเคครับผม อ่าขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ
กด
ครับ บ๊ายบาย